กทุบหลังแอน แม่ปิดไฟดวงที่หน้าผากแม่หน่อยหนูแสบตา
<laughs> เลิศว่ะ
เขาเรียกว่าคนโง่เฮงดีค่ะ
เขาเขาเรียกว่าคนใหญ่นะทุกคน
เขาเรียกว่าคนโง่เฮงดีวือได้ทุกเรื่องตั้งแต่ทรงผมยันอะไรอะ อะไรอะโอล่าไอจี นี่พวกนี้ต้องลงไปกรุงเทพอย่างนั้นเหนื่อยมากเลยงงมาก
ไม่หรอกคืออย่างนี้ทุกคน พี่ปอนอะแค่รู้สึกว่ามันเป็นปกตินะที่มันจะมีแบบแฟนคลับที่ อยากแสดงความคิดเห็นแบบ รุนแรงหรืออะไรเงี้ยมันมีบ้างเป็นทุกปีนางงามทุกคนมีเป็นเรื่องธรรมดาเพราะเขาก็รู้สึกว่าความคิดเห็นเขามันจะเป็นประโยชน์กับลูกอะไรแบบเนี้ยอันนี้เราก็เข้าใจได้
อืม
แต่ ถ้าถึงขนาดว่ามีชื่อพิเศษเป็นชื่อเฉพาะของด้อมอ่ะ ฉันว่ามันแปลว่า
พร้อมจะวือ
มันแปลว่ามันรุนแรงอยู่นะ
ชีพร้อมจะวือจริงๆชีพร้อมแบบสุดๆอ่ะเออสุดๆเลย สุดๆชีจะต้อง fitting ชุดอ่าวันนี้ฉันไม่ชอบชุดนี้ชีจะ fitting ชุดอื่นมาละเนี่ยชุดควรจะเป็นแบบนี้ผมเนี่ยวันนี้ไม่ควรมีปอยหวานอ่ะทรงผมนี่อะไรทรงใหม่เหรอใหม่ๆเหรอแบบใหม่แบบสับเหรอ อ่ะอะไรประมาณเนี้ยทางที่แบบฮัลโหลนี่คือไม่ได้เก็บคะแนนนะ นี่คือออกอีเวนต์นะ โอ้ยนุชา
อืม
นุชาวันนี้แม่ชีกด ไปเยอะมากชีเปิดให้นุชาดูแม่ชีเป็นแฟนคลับลิปเคที่นะวันนี้แม่ชีแบบ บอกทุกคนเลยว่าให้ไปกดลิปเคที่เพราะว่าแม่ชีทิ้งทอมฟอร์ดไปหมดเลยเพื่อพกเคที่
โอ้โหโอ้โห
เออเอ้ามันใช้ดีจริงเธอฉันชอบรุ่นนี้มากชอบลิปทริโอมาก
ไม่แต่ว่ารุ่นเนี้ย packaging ก็คือสวยเวอร์ชอบ
จริงแล้วมันใช้ดีมากคือเป็นเนื้อ matte ที่ทาแล้วปากไม่ตกร่องปากไม่แห้งนะคะแล้วก็ตบด้วย gloss ได้แล้วสีติดทั้งวัน pigment ดีมาก
เอออย่างหนึ่งที่ชอบนะก็คือว่า
ทอมฟอร์ดเข้าเลยตอนนี้ทอมฟอร์ดไม่ได้เข้าในกระเป๋าแม่ละ
อย่างหนึ่งที่ชอบเลยอันนี้พูดจริงๆก็คือลิปดูโอแบบเนี้ยนะทุกคนจริงๆมันมีมานานแล้วแหละ
ดูโอก็ชอบ
ที่ที่ฝั่งหนึ่งเป็น matte แล้วก็ฝั่งหนึ่งเป็น gloss อะ
นี่ในกระเป๋ามีดูโออยู่อันหนึ่ง
ทั้งแบบ ทั้งแบบ original ที่ดังมากๆเลยก็คือแบบชาแนลเนาะแล้วก็มาแบบคีโกหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าทุกคนรู้ไหมว่า ทุกรุ่น ทุกยี่ห้ออะ มันจะเหนียว
อืม
คือเขาอะเทคโนโลยีเขาคือประมาณว่า มันติดปากแน่นมากก็เลยแล้วแต่ว่าลิปมันเหนียวมันก็เลยต้องเอา
อืม
gloss มาทับใช่ไหม แต่ปรากฏว่ารุ่นเนี้ยของเคที่อะ
ใช่
ฝั่ง matte เฉยๆอะไม่เหนียว
จริง
คือมันอยู่ในจุดที่ทาเดี่ยวได้
ใช้ดีมาก
ทาเดี่ยวได้ทาติดกับ gloss ก็ได้คืออย่างของชาแนลอย่างเงี้ย แม่ต้องทา gloss ทับตลอดนะ
อ้าว
ถ้า gloss แห้ง
อ้าวนุชา
ถ้า gloss แห้งเมื่อไหร่ปุ๊บอะก็คือปากเหนียวติดกันเป็นกาวเลย
อ้าว นุชาแรงนะนุชาที่แม่ชีพูดไปทั้งหมดเมื่อกี้นุชาไม่ได้ฟังเลยใช่ไหมอ่านุชาเริ่มละนุชาแรงใส่แม่ละตอนเนี้ย
เออลูกค้าว่าไง
นุชาบอกขอลงสปอนภูเก็ตค่ะอ่าเอาละ นุชาเริ่มละ ที่แม่ชีพูดไปทั้งหมดเมื่อกี้นุชาไม่ได้ฟังเลยแบบชีเบลอชีเบลอ ชีโฟกัสแต่ภูเก็ต
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวส่งแพ็กเกจไปให้นะพี่นิชานะ
วิชาแรงนะแรงนะวันนี้เพิ่งกดเซตใหญ่ไปอีกนะคะแม่ชีเพิ่งกดเซตใหญ่ที่แบบเป็นเป็นแพ็คอะเออ
แม่ชอบสีไหนเดี๋ยวปอนหยิบสีที่ปอนชอบให้ดูปอนมีอยู่ตัวนึง
ที่ชอบสีเบอร์เบอร์สี่เบอร์สองกับเบอร์สี่ค่ะ แล้วก็เบอร์แปดชอบมากเบอร์แปดนี่คือแดงที่ถูกต้องทุกคนต้องมีใครไม่เคยทาสีแดงแล้วรู้สึกว่าแบบสีแดงคือสีอันตรายอย่างเงี้ยเอาเอาแดงนี้ไปอันนี้คือแดงที่แบบแดงเอมิเรตแม่แดงที่แอร์เขาทากันที่ทาแล้วหน้า
โอ้
bright ฟันไม่เหลืองจริงๆเลิศสุดๆ
ไหนแล้วล่ะ เอ้า สงสัยฉันโดนขโมย
เบอร์สองกับเบอร์สี่จะชอบทาเบอร์สองกับเบอร์สี่
ฉันโดนจุ๊บปะฉันเหลือแต่รุ่นเก่าอ่ะ อืมกับรุ่นนี้
ทาขอบปาก แล้วก็เอาสีแดง
รุ่นหลอดดำฉันโดนจุ๊บไปไหนแล้วเนี่ย
สีแดง ombre ด้านใน
เขาหลับกันหมดละ
ภูเก็ตถ้าเอาสามปีซ้อน พี ดี ไม่มีใครเล่นด้วยแล้วนะคะเออนั่นแหละนุชาบอกขอเปลี่ยนเป็นสระบุรีค่ะ นุชา
อันนี้อ่านเองเน้นผิด
บอกแล้วจากผู้ใช้งานจริง
ไม่ไม่ อันนี้อ่านเองอันนี้อ่านเอง
จากผู้ใช้งานจริงพาไปดูเลยนี่พิมพ์บิ้วชาวนาวีตั้งแต่หกโมงเย็นซ้อมเลยแล้วเมื่อกี้เพิ่งจะเช็ด ทีเพิ่งเช็ดเพราะว่าชี swatch โชว์ด้วยชี swatch แล้วชีส่งไปว่าอันนี้เบอร์นี้นะนี่เบอร์นี้นะนี่เบอร์นี้นะ สุดๆนุชา นึกว่าเป็นฝ่ายการขายของเคที่ ที่ป้ายยาสุดๆเห็นความทุ่มเทหรือยังนุชาเห็นไหมเห็นเห็นความทุ่มเทของแม่ไหมอ่ะเดี๋ยวก็จะหาว่าแม่โม้ว่าแม่ไม่กดจริงเปิดให้ดูเลยแป๊บนึง ชีเปิดเลยชีโชว์เลย ชีกดลูกสาว
แต่ว่าพี่นิชาเออนี่ถามก่อนเลย เอาอย่างอื่นเข้าเพิ่มไหมอ่ะ เพราะเอาจริงมันก็อยากให้มีอย่างอื่นที่มากกว่าลิปอ่ะไม่ได้หรอต้องเอาลิปเข้าเท่านั้นหรอ
แค่ลิปก็กดไม่ทันแล้วนะลิปก็คือใช้ได้ถึงครบหน้าแล้วนะตอนนี้ที่กดมา
อยากให้เอาเข้าหลายๆอย่างอ่ะ
ใช้ชีใช้ได้ถึงครบหน้าแล้วนะนุชานี่ ชีกดเซ็ตใหญ่มานะนุชาเห็นไหมสองพันกว่าลดเหลือพันเก้าชีกดแล้วชีก็กดอันนี้ไม่เคยใช้เหมือนกันเพิ่งกดสั่งไปลิปไฮยาเนี่ย ลิปไฮยากดไปเลยสองสี ลด เห็นไหมนุชานี่รีวิวจากการเป็นผู้ใช้งานจริง
ทุกคนดูไว้เนี่ยทุกคนดูไว้ความ
อ่ะ Tom Ford ไม่ใส่กระเป๋าแล้วนะคะ Christian Dior อ่ะแดงที่เคยใช้ตอนนี้อยู่ข้างนอกละไม่ไม่เอาใส่นะ Christian Dior อีกแท่งหนึ่งอ่ะไม่เอาไม่พกพาละตอนนี้เปลี่ยนเป็นเคที่เต็มกระเป๋า
แม่มันไม่มันคนละลิปกันแม่จะต้องมีชาแนล
อ๋อนุชาไปแล้วนุชาไปแล้ว นุชาไปแล้ว
อ่านิชาไปแล้วอ่ะโอเคกด กดยกเลิกออเดอร์ได้
นุชาไปละนุชาไปละ มีเพื่อนอะไรอะซันนี่ใช้ประมาณเก้าภพหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าแท่งเออเห็นไหมล่ะ ผมกับเพื่อนจะไปรอที่สนามบินห้าคนตอนตีห้าอุ้ยคุณพงษ์พัฒน์น่ารักจังเลย
อ่าใช่เดี๋ยวเขาจะกำลังจะไปอเมริกากันแล้วนะทุกคน
ใครใคร เดินทางไปสุวรรณภูมิขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะทุกคนขอบคุณมากเลยนะที่ไปส่งวีวีนะคะแม่ไม่ได้ไปนะเพราะว่า บางอย่างที่ทุกคนเห็นเนาะ <laughs> ชีก็จะสู้ชีวิตมากเพราะชีอยู่เชียงใหม่นะคะแต่พรุ่งนี้เดี๋ยวแม่จะมีบินไปประชุมเริ่มมิสแกรนด์สระบุรีนี่แหละกับตา
เออ นี่แม่อยู่เชียงใหม่เหรอ
เพิ่งกลับมาพี่ปอน
กลับมาจากไหน
กลับ มากลับมาวันก่อนอืมแล้วเมื่อวานก็
นี่เดี๋ยวสิแล้วตอนเห็นแม่มอร์ฟีนเขาเป็นรอบตัวจริงไม่ใช่เหรอวันเนี้ย
ใช่ไงก็ชีก็กลับไปแล้วเมื่อวานชีมานี่ไงเมื่อวานชีบินมา
แล้วเรื่องแล้วเรื่องจมูกชียังไงอ๋อ
เดี๋ยวชีบินไปแก้ตอนนี้ชีก็ดริปวิตามินฆ่าเชื้อทุกวันเลยเพื่อแบบคงสภาพไว้ก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเป็นอะไร
อ๋อปอนนึกว่าแบบที่ชีโพสต์วันนั้นคือชีต้องบินแบบไปแก้เดี๋ยวนั้นอะไรแบบ
วันนี้ต้องแก้แล้วขอคิวคุณหมอได้วันที่สิบห้าค่ะ พี่ปอนกับพี่ใครอายุมากกว่ากันเท่ากัน
อ๋อ แต่ว่าแม่บอกว่าตอนแรกแม่จะไปยี่สิบใช่ไหม
ชีไปยี่สิบยี่สิบสองชีไปยี่สิบสอง
ยี่สิบสองแต่ว่าก็คือแม่มอร์ฟีนไปก่อน
ตอนแรกพี่ฟินจะไปพร้อมกันทีนี้นางก็ต้องเลยต้องเลื่อนก่อนเพราะว่า
โอ้โห
นางไม่ไหวแล้วอืมเอ็นดู
แต่ว่าจมูกนี้ของชีถึงปียังอ่ะ
ไม่มั่นใจละ ชีเริ่มไม่
แต่ว่าแบบเพราะว่าด้วยความที่แบบว่าเนื้อเนื้อแกตรงเนี้ยมันบาง
อืมคือ จมูกแท่งเนี้ยเอาจริงถามว่ามันสวยไหมมันสวยนะแต่เห็นพี่ฟีนกินยาฆ่าเชื้ออย่างเงี้ยมาตั้งแต่ทำมาแรกๆเลยอะกินอะไรผิดสำแดงนิดนึง
ใช่ตอนจำได้เดี๋ยวจะฟึดฟัดฟึดฟัดตลอดเลย
เออกินอะไรผิดสำแดงนิดนึงอ่ะก็จะบวมละเดี๋ยวบวมเดี๋ยวแดงอะไรอยู่อย่างนั้นนะตลอดเวลา
ใช่เพราะว่าเหมือนข้างในมันยังไม่แห้ง
ก็เลย เออจนแบบสองเดือนก่อนแล้วสามเดือนก่อนแล้วสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนก็เลยรู้สึกเอ้ยพี่เอกพี่ฟีน มันแปลกๆแล้วนะ
เออ
อืม ขอบคุณนะคะ ก็เลยอ่าตัดสินใจไปแก้ดีกว่า อืม ใช่ไม่ใช่ชอบชอบ skincare มากทุกคนชอบแบบทาหน้าบำรุงหน้ามากนะคะแล้วก็ชอบทาลิปคือไม่ชอบแต่งหน้าเลยแต่ชอบทาลิป คนชอบทาลิป
เออเออแม่ไอเครื่องเครื่องนวดแม่
โอ้โหดีมาก
ของแม่ซื้อของอะไรมา
ดีมาก ของเมดิคิว
อ๋อของเมดิคิวโอเค
ตอนนี้ป้ายยาเลยป้ายยาเลยคือโคตรดีดีแบบ หน้า glass skin ทุกวันนี้ก็เพราะตัวนี้เลยอะพูดจริง
ไม่เมเมดิคิวอะก็คือโอเคว่าแบบเรารู้กันว่าเขาดีอยู่แล้วแค่หมายถึงว่าที่ถามแม่คือแบบเผื่อแม่แบบอ๋อมันเป็นอีกยี่ห้อนึงมันก็อะไรอะไรอย่างนี้อยากเมาท์มอยเผื่อว่าแบบ
อืม ไม่ไม่ไม่คือซื้อยี่ห้อนี้มาอันเนี้ยถูกกว่าเมดิคิวเป็นเอ่อไบโอฮิลเอ็กชูลิง
มียี่ห้ออื่น
แต่มันเจ็บเออมันแบบคือโดน
อ๋อ อันนี้มันจะเป็นร้อนๆแบบจี๊ดๆปะ
มันจี๊ดเลยมันจี๊ดแรงมากมันจี๊ดจนเรารู้สึกว่าเราไม่ไหวอ่ะเออแบบเนี้ยแบบเนี้ยทำแล้วก็เนี้ยเนี้ยเออ
เออเออมันไม่สบาย
แต่ถามว่าอันเนี้ยก็แรงแต่เป็นแรงที่เรารับได้เป็นแรงที่เรา
ไม่อันนี้มันจะจี๊ดจี๊ดไม่ใช่หรอมันจะตึ๊บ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 นิดนึง
ใช่ อันนี้มันมีสี่โหมด มันมีสี่โหมด โหมดแรกคือไม่ต้องทาอะไรเลยทุกคนต้องใช้แห้งนะคะ เป็นโหมดแห้ง เป็น air shot ปิดรูขุมขน เป็นโหมดที่ช่วยกระชับรูขุมขน พยายามทำตรงหน้าแก้มกระชับรูขุมขน แต่ว่า air shot เนี่ย โหมดเนี้ยทำได้แค่อาทิตย์ละประมาณสองครั้ง เพราะว่ามันจะช่วยแบบกระชับรูขุมขนและอาจจะแบบทำให้ผิวผลัดเซลล์ผิวอะไรอย่างเงี้ย แล้วที่เหลือก็จะเป็นเอ่อ โหมดรังสีอินฟราเรดสีแดง ช่วยทำให้ ครีมที่เราทาเข้าไปซึมซับเข้าสู่ชั้นผิวเราได้มากกว่าการทาครีมด้วยมือประมาณ แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยทุกคนออกไหมยิ่งเราได้ครีมที่ดีมา มันก็ยิ่งทำให้หน้าเราแบบโอ้โหบำรุงฟื้นฟูได้เร็ว แล้วก็โหมดอื่นก็จะเป็นยกกระชับ อืมพวกร่องน้ำหมากใต้ตาคล้ำ แล้วก็ยกหน้าอะไรประมาณนี้ อืม แม่คะตอบเรื่องอายุก่อนจะซีรีส์ จะสี่สิบกันแล้วค่ะแม่ชีกับพี่บอลค่ะจะสี่สิบแล้วนะคะจะเข้าซีรีส์สี่แล้ว
ยี่สิบแปดค่ะ
พยายามบอกทุกคนว่าเบญจเพสอยู่ตอนนี้นะคะ
นะยี่สิบแปดมาเป็นสิบปีแล้วก็ยังยี่สิบแปดอยู่ คนเรามันสามารถยี่สิบแปดไปได้เรื่อย
อ๋อ แม่ไปเกาหลียี่สิบสองทุกคนแม่ไปเกาหลียี่สิบสอง
ๆแต่รอบนี้คือแม่ยังไงอะแม่พาคนไปเหรอหรือยังไง
รอบนี้พาคุณแม่สามีไป
เอา
คุณแม่สามีครบรอบละที่ต้องไปทำ
จริงเหรอ
อืมคุณแม่สามีไปแล้วก็ เออเอาเอาแค่คนในครอบครัวก็สี่คนละ ที่ทำ
อ๋อ
<laughs> ไปกันทั้งบ้านองฟองก็ไป
โอ้พาเขาไปเที่ยวเหรอ
ใช่เพราะว่ามันค่อมวันเกิดอองฟองพอดี
แต่ว่าแม่ไปหลายวันไงใช่ไหม
ใช่ไป สองอาทิตย์อะสิบสี่วัน
โอ้ เกาหลีนี่เอาจริงนี่ถ้าจะเป็นบ้านแล้ว
บ้านจริงๆงงมาก
แม่ไปบ่อยมาก
เกาหลีสระบุรีเนี่ยอยู่บ่อยกว่าเชียงใหม่อีก
โอ้ซื้อคอนโดไว้ไปแม่
เฮ้ยจริงๆอยากซื้อนะอยากซื้อนะแล้วก็ค่อยปล่อยเช่าอย่างเงี้ยแต่ว่ามันยาก้
โอ
ที่เขาให้ซื้อเขาเขาให้สิทธิ์ไม่ได้นะทุกคนแต่มันยากตรงที่เราต้องสื่อสารภาษาเกาหลีกับแม่บ้านที่เขามาดูแลห้องให้ได้อะเฮ้ยนั่นใครอะหล่อจังไม่ต้อง
อุ้ยแต่คนก็ว่าแบบคนไทยน่าจะมีเยอะนะที่แบบ
อืม
ทำอะอุ้ยแต่ว่าแม่บ้านคนไทยก็น่าจะมีนะแม่อาจจะหาได้หรือเปล่า
ถ้าแม่บ้านคนไทยก็ ก็อาจจะแบบ ไม่ได้อยู่แบบปกติอะ <laughs> มันก็จะยากนิดนึงมันตรวจสอบยากที่ตอน ตอนแรกคิดจะทำอยู่คิดจะทำอยู่คิดจะทำ Airbnb ที่นี่
ไปเขาก็บอกว่าของเขาถูกแต่จริงๆเขาไม่ถูก
อืม ใช่ แม่ยังต้องสร้างบ้านที่สระบุรีอีกเหรอลูกแม่ที่บ้านแม่ฟีนนี่มีห้องให้แม่สามารถเข้าไปนอนเผือกกิ้งได้หลายห้องมากเลยนะ <laughs> แม่ยังต้องสร้างอีกเหรอ
แม่ได้เริ่มคุยเรื่องนี้กันหรือยัง
เรื่องอะไรคะ
จักรวาลจักรวาล
ยังเลยเดี๋ยวคงต้องรอวีนากลับมาก่อน ยังไม่ได้คุยเลยเพราะวีนาไม่มีวันว่างจริงพี่ปอนไม่มีวันว่างเลยอ่ะ
อืม
วีนางานแน่นมาก ก็เดี๋ยวคงเริ่มจากเราพีดีกันเองก่อนประชุมก่อนค่ะแล้วก็เนี่ยที่จะนัดประชุมกันหลายรอบแล้วสุดท้ายมาเจอกันก็ไม่ได้ประชุมมาท้ากันกิน งงมากนี่คุณอุตส่าห์หลอกเพื่อนมาถึงเชียงใหม่แต่จะประชุมกันก็ไม่ได้ประชุมอยู่ดี
เอาจริงเหมือนเวลาเหลือเยอะแต่จริงๆไม่เยอะนะนิดเดียว
อืมใช่ก็รอบนี้ที่จะประชุมก็คงประชุมทั้งเรื่องของการการดูว่าเออเราจะยังไงดีกับ ภารกิจจักรวาลของเราเนาะน้องต้องการความช่วยเหลือตรงไหนบ้างเราจะ support อะไรตรงไหนบ้างแล้วก็
อืม
วางไทม์ไลน์ของ Miss Grand หาสปอนเซอร์อืม
เรื่องลุคเรื่องอะไรก็ต้องรีบทำนะเพราะว่าชุดราตรีมันก็ต้องทำเยอะหลายวันอะ
อืม อืม โอ้โหพี่กรณ์สวยคนหล่อมากอ๋อคนทักมาแล้ว
ส่วนของคนทะเลก็คือ อร่อย ไม่ได้ดูนี่หรือยังว่า มิสแกรนด์มีใครบ้าง
อืม
แล้วก็ มิสยูมีใครบ้าง
อ๋อ มิสแกรนด์เหรอมิสยูยังไม่ค่อยเห็นนะยังไม่ค่อยเห็นใครแต่มิสแกรนด์เห็นฟิลิปปินส์ใช่ไหมที่ชื่อเอมม่าแล้วก็เช็ค ชอบคนหน้าแบบเช็คอะหน้าแบบหวานๆเจ้าหญิงเจ้าหญิงอย่างนั้นอะ
แต่ตอนว่าฟิลิปปินส์ได้แน่แน่
เออฟิลิปปินส์ energy ดีมากเลยอะ
เนี่ยความรู้สึกตั้งอยู่ตรงนี้
อืม ชีชายมากเลยเนาะสุดๆเลยอะ
อ่า
อืม
ไม่ใช่ว่าไม่เชียร์ลูกสาวนะแต่อันนี้เราก็คุยกันแบบถ้าไม่ใช่ลูกสาวมันก็ต้องอย่าง
อืม แต่ก็คิดว่ากฎเชเบลน่าจะมี wow factor อะไรให้เราได้แบบอู้ ว่ากฎเชเบลเป็นนักสู้อ่ะ
เออไอ้เรื่อง stage performance อะไรอย่างนี้เราไม่ได้ห่วงหรอกแต่ว่าเราก็ต้อง เราก็ต้องคุย คุยถึงผู้เข้าประกวดคนอื่นโดยที่แบบเราก็ต้อง ไม่อวยลูกเราจนเกินไปไม่งั้นเดี๋ยวเราจะ
อืมแต่เชื่อว่าทุกคนจะเชียร์สนุกนะเชื่อว่าทุกคนจะเชียร์สนุกค
ทำงาน สืนุก
อทุกครั้งที่เราส่งนางงามที่เป็นนักสู้ไปอ่ะมันสนุกทุกคน มันจะสนุกจริงๆมันจะแบบมันจะไม่ยอมอ่ะแต่ละวันมันจะสู้อ่ะ อืม
ตอนน่ะรู้สึกว่าแบบ ปีเนี้ย สายเอเชียแกรนอะโหดกว่า
อืม
กว่า
ฝั่งยุโรปลาตินด้วย
จักรวาลเพราะว่าจักรวาลปีเนี้ยเอเชียไม่ค่อยมีใครนะ
อืมคิดเหมือนกัน
โอ
คิดเหมือนกั้น ต้องไปสู้กับทางฝั่งยุโรปลาตินละ
ใช่ลาตินอะมี
อืม
เพราะว่าอย่างแบบ ปอนว่าอย่างฟิลิปปินส์หรือว่าอินโดของจักรวาลปีเนี้ย เลยเลย
อืม
ต่อให้เป็นหมูหวานก็เถอะเพราะว่าหมูหวานน่ะเลยเลย
นี่อยากซื้อบัตรแล้วเนี่ย ชีจองโรงแรมแล้วนะบัตรไม่ขายจะดีชีจองโรงแรมก่อนเลย
เออ ไม่หายคืองงเหมือนกัน
จองโรงแรมเรียบร้อยแล้ว
โอ้แฟนโหดจริงปีเนี้ย แกรนด์นี่คือสวยอะฝรั่งเศสก็สวยนะ
อืม อ๋อจะเที่ยงคืนเราต้องไปนอนแล้วนะอีกสามนาทีเพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องตื่นแต่เช้าไปขึ้นเครื่องอ่ะมาเล่นสักหนึ่งตา
ได้ค่ะ
นะเบาๆนะทุกคน แต่ไม่ยอมแพ้นะ
หมอให้ของปอนไม่ได้วันนี้ไม่ได้อะไรเลย
เบาๆแต่ไม่อยากแพ้ เบาๆแต่ไม่อยากแพ้คุณแม่
วันนี้ยังไม่ได้ พี ซี เลยของปอนอะ
เอาให้สมเกียรตินะคุณแม่ คุณแม่เลย
วันนี้ยังไม่ได้เริ่มวันนี้ไม่มีมินิอยู่กันด้วย
แม่เลย
แม่แม่อยู่แบบ
แม่ของขวัญชิ้นแรกรับแต้มกันให้คูณสามยี่สิบห้าวิเร็วค่ะยังไม่ได้ของขวัญตอนนี้ให้เลยแต้มคูณสามคุณแม่ แต้มคูณสามคุณแม่เร็วเขานำแล้วคุณแม่ส่งส่งอันนี้ให้ได้ไหม อะไรนะที่มันเป็นอะไรนะปะการังได้ไหมปะการังได้ไหมแม่สี่เก้าเก้าป่ะ
โอ้โหปากการังเลย
รถไฟด้วยป่ะแม่รถไฟไหมรถไฟคูณสามแม่เร็วอีกห้าวิอีกห้าวิแม่อย่าคิดเยอะแม่แม่เขาแมว
ไม่ขอเยอะ ทำไมเขาโหดอะไรกันเนี่ยขออะไรโหดจัง
แม่ ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะเขาไปพันแล้วเราร้อยอ่ะ
แล้วสวัสดีคร
รู้ถึงไหนอายถึงนั่นเลยนะ
ับน้องมายู
รู้ถึงไหนอายถึงนั่นเลยนะตอนเนี้ย พลัง support เราไม่มีแล้วหรอ
พี่พีพีสวัสดีนะคร
มันัจบแล้วเห็นไหมพอวันเวลาผ่านไปทุกคนก็ลืมหมดละ
บ
หมดละสิ่งที่เคยบอกรักกันมันจบละ
วันนี้เขากดให้ลูกแม่ไปเป็นล้านแม่ใจะเย็นก่อนเนาะ
ไม่มีใครอยู่เหรอด้อมโซแบมก็ไม่มีหรอ หายไปไหนกันหมด เศร้าอ่ะ ด้อม เอ็ม วี อยู่ไหน ไปเรียกมาเร็วทุกคนเหลือสามนาทีเร็วเรายังสู้ได้อยู่ ทุกคนอย่ายอมแพ้เราทำได้ทุกคนขอ ห้าคนส่งอะไรก็ได้ให้หน่อยค่ะห้าคนส่งดอกกุหลาบตอนนี้มีคนส่งให้หนึ่งคนสองคนแล้ว คนเร็วเร็วอุ้ยขอบคุณนะคะคุณยิ้มแย้มขอบคุณนะคะคุณยิ้มแย้มเราก็จะมาตอนแต้มคูณสามเนี่ยเห็นไหมเรามาตอนแต้มคูณสามเราจะปังมากเดี๋ยวเราจะมีเราจะมีแต้มคูณสามอีกปะ
นี่ คูณสอง
เดี๋ยวแต้มคูณสองกำลังจะเริ่มแล้วทุกคนรอแป๊บนึงนะทุกคนรอก่อนเดี๋ยวแต้มคูณสองคูณสองมาแล้วทุกคนแต้มคูณสองมาแล้วตอนนี้ใครอยากส่งรางวัลใหญ่ส่งมาเลยคุณ ส่ง
ถ้าช่วงคูณสองเราเราเราอย่าส่งที่เป็นหนึ่งเหรียญทุกคนเราต้องส่งอุ้ยผม
ส่ง ส่งรางวัลใหญ่มาเลยทุกคนส่งรางวัลใหญ่มาเลยมาคูณสองคูณสองเหลือสี่สิบห้าวินาทีคุณแม่แล้วคูณสองสี่สิบห้าวินาทีคุณแม่กดส่งให้หน่อยอะไรก็ได้ ส่งเหลือสามสิบวินาทีแล้วคุณแม่เร็วคุณแม่อย่าคิดนานคุณแม่รีบเติมคุณแม่ลุกขึ้นมาสแกนหน้าเดี๋ยวนี้เร็วคุณแม่ลุกขึ้นมาสแกนหน้า เร็วหนุมานพักก่อนทุกคนเร็วโอ้โหสี่ร้อยต่อสองพันทุกคนเราทำได้เลยทุกคน เร็ว อุ้ยขอบคุณนะคะคุณยิ้มแย้มขอบคุณนะคะ
มาละมาละเขามาละเขามาละ
คุณยิ้มแย้ม เนี่ยชีมาละชีมาละทุกคนเร็วทุกคนเร็วอย่าอย่าให้คุณยิ้มแย้มแบกทีมตอนนี้คุณยิ้มแย้มแบกมากแบกสุดๆเลยรับบทนางแบกสุดคุณแม่เร็วคุณแม่อย่ากินแรงเพื่อนทุกคน อยากไม่เล่นด้วยละ มันไม่ช่วยกันเลยอ่ะไม่เล่นด้วยละสุดๆเหลือสามวินาทีสุดท้ายเร็วคุณแม่แต้มคูณสองหมดจบ
ไม่เดี๋ยวเขาค่อยส่งปาวานทีเดียวตอนจบแม่ก็ชนะแล้ว
งานส่งปาวานนะอยู่ไหนกันนะตอนเนี้ยพ่อทูลหัวแม่ทูลหัวอยู่ไหนหมดเนี่ย เออ เออจบข่าว เออ บะหมี่ละ คนเมืองกับบะหมี่ใครกับบะทรงให้สักคนเออนั่งฮอกันมาได้ เออ
เออแล้วทำไมเห็นทำไมเห็นเหมือนป้าเจพูดถึงที่ถ่าย
ปาก
ที่ถ่ายรูปพาสปอร์ต
อะไรอ่ะ เราได้อะไรกันน่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะทุกคน เออ จบข่าวทุกคนเร็วหนึ่งนาทีเราทำได้ทุกคนไปเรียกเพื่อนมาทุกคนไปเรียกเพื่อนมาขอร้องไปเรียกเพื่อนมา
นะแม่ ฉันไม่สนใจเลย
นี่ไงมัมมี่โซแบมมาแล้วทำไมไม่มาตอนคูณสามเมื่อกี้อ่ะ
เขาไม่สนใจฉันเลยเขาสนใจแต่คะแนนเธอดู
มัมมี่โซแบมมาละอืมฉันขออีกได้ไหม ขออีกได้ไหม ขออีกได้ไหม หนึ่งพันของท่านให้ฉันได้ไหม ขอหน่อยได้ไหม ไปนิดเดียว เร็วเร็วเร็วทุกคนทุกคนห้าสิบวิสุดท้ายทุกคนเร็วทุกคนใครจะปาดอะไรทุกคนเตรียมตัวนะห้าสิบวิสุดท้ายนะห้าสิบสุดท้ายนะ เร็ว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 ทุกคนเข้ามาเร็วห้าสิบวิสุดท้ายรวมพลังกัน ขออะไรก็ได้หนึ่งชิ้นใหญ่ๆคุณแม่เร็ว คุณแม่สามสิบวิแล้วคุณแม่เร็วคุณแม่เร็วใครจะสแกนหน้าจอเติมเหรียญเติมตอนนี้เลยคุณแม่เร็ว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 ลุกขึ้นมาสแกนหน้าเร็ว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  คุณแม่เร็วยี่สิบกว่าวิแล้วคุณแม่เร็ว
ทุกคนต้องกดที่งมก่อนนะครับ
แม่พร้อม on your mark on your mark เร็ว
กดก่อน
get set คุณแม่เร็วเร็วคุณแม่ คุณแม่ คุณแม่ได้ยินไหมฮัลโหลคุณแม่ โอ้คุณแม่เร็วคุณแม่เร็วไปต่อคุณแม่ไปต่อคุณแม่อีกคนนึงคุณแม่โอ้ no คุณยิ้มแย้มขอบคุณนะคะ คุณยิ้มแย้มแบกทีมเวอร์ อีกสอง
เย
อีกสอ้งร้อยกว่าคนที่เหลือนี่เขามาทำอะไรกันทำหน่อย
อุ้ยทำไมเขาแจกนวมมาเดียวเองมีมีได้นวมขอบคุณนะ
อันนี้ซีเรียล ตอนนี้ซีเรียลละสองร้อยกว่าคนที่เหลือทำอะไรกันตอนนี้ คนที่ไม่ได้ส่งอะไรไปทำอะไรกันอยากดูเฉยๆหรืออะไร ช่วยบอกหน่อย
ฉันมีคนดูแค่ร้อยคนเอง
ว่าทำอะไรกัน ดู ดูสิ เขามีคนดูร้อยคน เขาชนะ ฮัลโหล ปากบอกว่ารัก แม่อย่าเลิกทำต่อลิขสิทธิ์เลยแม่เดี๋ยวช่วยกันโดโด้ตอนนี้ติ๊กเกอร์ยังไม่ส่งเลย ลิขสิทธิ์หนึ่งล้านบอกจะช่วยโดโด้ตอนนี้ติ๊กเกอร์ให้ชนะเนี่ยสามพันยังไม่ชนะเลย ฮะ อาจจะยังนะ
เอา เอาใหม่ไหมล่ะ
ยังนะตอนเนี้ย
นี่นี่ถ้าเกิดว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ๊ย
ว้าวสวยจัง
เนี่ย
อืมทุกคนเราจะสู้ใหม่ไหมเราจะยอมแพ้เขาไหม
แม่แต่ว่าแม่ ส่วนมากหลังเที่ยงคืน ถึงเที่ยงคืนครึ่งอ่ะเราไม่เล่นเพราะว่าเขาเติมเงินไม่ค่อยได้กัน
เขาไม่เล่นกัน
มันเป็นปัญหาเรื่องแอปธนาคาร
อ๋อ ทำไมเมื่อกี้เราไม่รีบขึ้นให้เร็วกว่านี้ล่ะปอนปอนปอนจะขึ้นวันไหนอีกนัดกันมาเลยหรือจะไปเรียก
ปอนขึ้นทุกวันแข่งกันทุกวันค่ะ
เจอเลย
ปอนมันขึ้นทุกวันเพราะว่าคนดูแลเขาก็บังคับให้ปอนขึ้นทุกวันด้วยแล้วก็ปอนก็คิดถึงลูกๆปอน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปตามแม่ยกมาก่อน พรุ่งนี้เจอเลยปอน ห้าทุ่ม
โอเคได้ PDtalk ไหมล่ะ
ห้าทุ่มทุ่มครึ่ง ไม่เกิน
ได้จ้า
เจอเลย แข่งกันสามครั้งติด จะชนะให้ดูสามครั้งติด
ได้ได้
อืมจะเติม
บิ๊กแมททุกคนที่มีบิ๊กแมท
เติมเหรียญเองแป๊บ
เอาอย่าอย่างนั้นสิ ไม่มีนะเรียกผงเรียกผัวมาช่วยเหมือนคราวที่แล้วอ่ะไม่เอานะ
เดี๋ยวชีเติมเหรียญเองแป๊บ เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ยอมไม่ได้ทุกคนเข้าใจไหม
งงมาก
ชีไม่ยอมละ แล้วอยู่ไหนอะตอนนี้ปอนปอนอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ภูเก็ตครับอยู่บ้าน
แล้วเอ็มอะเอ็มอะ
อยู่กรุงเทพ
อ๋อ แล้วไม่คิดถึงกันเหรอ
เอา นี่แม่รู้ไหมตอนนี้ใครคนดูเยอะกว่าพวกเรา
เออ
นิวเป็ด
ใครวะ
ชีเป็ดลูกชายปอน
มือเปิดคือใครวะ
เขาเป็นช่วงนี้เขาเป็นพ่อครู เข็มจีราต้องรอดคนดูเยอะมาก
ใครวะเนี่ย
อ่ะไปแล้วนะคุณแม่แม่จะนอนยัง
จะนอนละจะไปละเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันเลยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเรียกเพื่อนมาก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้
แต่ไม่ใช่ว่าบิ๊กแมทพระเจส่งแบบนี้พอนะ
พรุ่งนี้สามีไม่ต้องเลยค่ะสามีพักเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเรียกแฟนคลับไปเรียกแฟนคลับวีนาไปเรียกแฟนคลับโซแบมมาก่อน เจอเลย แฟนคลับวีนาเขาไปกดตะกร้าให้ลูกสาวละ
โอเค
เจอกันพรุ่งนี้ค่ะทุกคนบ๊ายบาย good night นะ
สวัสดีค่ะ